สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ช่องบุญเหลี่ยมนักดนตรีสาวน้อยลำเพลิน Official ครับผม มาฮอดเรียบร้อยครับผม วัดหนองหงส์ครับผม หม้องนี้น่าจะเป็นสถานที่พักแรมครับพี่น้อง สถานที่พักแรม พายางเลาะครับเบิ่งบรรยากาศ ไปเฮาครับอาจารย์แบงค์ครับ ไปหากินข้าวครับ เพราะว่าแต่เช้าทันได้กินข้าวครับ ตอนนี้ก็ห้าโมงเกือบหกโมงครับ ว่าจะไปหาตลาดครับ ฮะ สถานที่ มื้อนี้เราจะนอนไสเลือกเอา ใครอยู่ได้เข้าวัดครับพี่น้อง เขาอาศัยวัด เดี๋ยวครับผมถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งก่อน นี่ครับทีมงาน อยู่จั่งซี้ครับพี่น้อง ใครอยู่มีศาลาให้อยู่ครับ พอได้หลบฝน มาวัดนี่น้ำไหลไฟสว่างครับ พอได้มีห้องน้ำให้อาบ วันนี้จะไปสำรวจครับพี่น้อง ไปสำรวจหา หาตลาด หาร้านค้าครับ ของกิน ยังวะคันมีก็ดี ไปเฮา ไปครับอาจารย์แบงค์ครับ
ครับวันนี้พาเลาะครับวันนี้ตื่นมาบ่ฮู้จักหยังเลย
หิวข้าวครับพี่น้อง กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ถ้าได้กินข้าวก็สิอยู่ได้แหน่จักหน่อย มื้อเช้านอน นอนตั้งแต่ อั่น สามโมงกว่าครับฮอด
แล้วว่าแรงกับเขาให้ตกท้อง
ฮอดห้าโมงครับ พากันสองคนนี่ข้าวทันตกท้องครับ <laughs> เพราะว่ามื้อ
ท่านใจบ่
อั่น มื้อเช้านี่เลิกสองโมงเช้าครับพี่น้อง นอนตื่นมาห้าโมง ตื่นเช้าเดียวครับ ตื่นเช้าเดียวห้าโมง ตื่นมาปั๊บว่างานยกเลิก ย่างลงไปโรงเรียนว่าย้ายมาวัด มาหาพักแรมอยู่วัดครับ มาแล้วครับ อาจารย์เต้ย มือกลองครับ มือกลองรูปหล่อ พากันไปตลาดครับ ไปหา หากินข้าวครับ อ๋อ โอ้ <laughs> คักขนาดนะ ร้านค้าไป โอเคครับพี่น้องเดี๋ยว พ้อตอนฮอดตลาดครับ พ้อกันอีกเทื่อตอนฮอดตลาดครับว่าจะได้อิหยังกินครับ พอย่างมาเรื่อยๆครับโอ้ฮอดเซเว่น เซเว่นอยู่หน้าวัดครับ ใครอยู่อยู่อยู่ใกล้ร้านค้าครับ อยู่ใกล้ร้านค้า เอา
สิพากูไปไสนี่ เอาไปตลาดนี่ไปไหน ตลาด นี่ตลาด
เอ้ยเอา จูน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 สมอง
รถเขาไหม
ตั้งท่ากันไปตลาดครับ พอเซเว่นก็อยากแวะเซเว่นครับ
นี่เหรอ ร้อยสามสิบบาท
มันเป็น มันเป็นมีแต่
ไอ้เรียกว่า
สั่งกิโลแหม
เอาแถววะ เดี๋ยวไปหาเลย
โอ้ส้นกันกินหมูกระทะ โอ้ คู่หูครับ คู่หู
โอ้ไปโดนจู ว่าหา
Connected.
ซ้ำมาเที่ยวรอบเมืองครับว่ามีร้านค้า มาสำรวจไว้ครับยามคืนก็อาจจะได้มาครับ ร้านส้มตำ โอ้ เขียงหมู โอ้ที่ว่าได้หม้องพักแรมดีครับอยู่ใกล้ความเจริญครับ อยู่ใกล้ในเมือง โอ้ ไกลเติบเด้อนี่ อาจารย์แบงค์พาทัวร์ครับไกลเติบ โอ้ เห็นของเล่นเห็นรถ อันนี้ โลตัส โอ้ย
เอาบอกไกลเลย
ไปกดตังค์กันนะวะ เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรวะ
หาเดี๋ยวหาเด้อเดี๋ยวกดตังค์เข้าหนึ่ง
โอเคครับ
เอากดเงินจะเข้าครับ บ่มีเงินสดติดตัวจักบาท เอาเอาจักบาท โอเคโอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตกดตังค์แป๊บหนึ่งครับ กดเงินมาเรียบร้อยครับ โอ้แสดงว่าไกลเติบตลาด ไกลเติบครับพี่น้อง โอ้ ลุงกินน้ำ บรรยากาศสวยๆครับ หลังฝนตกครับพี่น้องหลังฝนตก บ่รู้ว่ามื้อแลงจะมีแนวถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งบ่ครับ มื้อแลงมื้อพักแรมครับ หรืออาจจะมานั่งไลฟ์สดครับนั่งไลฟ์สดพูดคุยกับพี่น้อง ฝากติดตามครับฝากติดตาม อืม โอ้ย
เออร้านหมูกระทะเจ
ทางหน้าพ่อพญาตัว
มันเป็นร้านแบบว่ามันต้องมีโต๊ะนั่งกินไหม เออ
ชวนกันกินหมูกระทะแล้ว <laughs> มันเป็นร้านขายชุดซื่อๆครับ อาจารย์เต้ อาจารย์เต้ ชวนกันกินหมูกระทะติ
กินเรื่อง
โอ้ยมัน
อาจารย์แต่ว่าที่เรื่องเขานะ
โอ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
<laughs> มันเป็นร้านขายไอ้ซื่อ ขายสั่งกิโลซื่อ เปิดเบิ่งเปิดเบิ่งกี่ที่เหรออาจารย์แบงค์
ครับ
เปิดเบิ่งกี่ที่เหรอ
เอาแทบอ่ะ
เอากันกินนำกันตัวกินก็กินอยากอยู่ เปิดเบิ่งมีร้านบ่มันอยู่ในเมืองป่านนี้น่าจะมีอยู่ดอก
เรื่องอย่างเรื่องของเรื่องแบบ
อยู่ในเมืองครับอยู่ในตัวอำเภอ คิดว่าร้านหมูกระทะน่าจะหาบ่ยาก โอเคครับพี่น้องมันกินเวลามาหลายแล้ว แต่ว่าสิฮอดตลาดง่ายบ่ง่ายครับไกลเติบครับพี่น้อง
มากก็พอครับพอลูก
โอเคครับคลิปนี้สิจบไว้ส่ำนี้ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณครับ
พ่อ